ป้ามาลัยพาฉันไปยังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งดูภายนอกจะไม่รู้เลยว่าเป็นบ้านคน เพราะว่าหน้าบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ ปกคลุมหนาแน่นไปหมด ป้ามาลัยบอกว่าที่นี่คือตำหนักของพระบิดา พระบิดาท่านเป็นเทวดาที่ลงมาอยู่บนโลกมนุษย์ พระบิดามีพระบิดาเป็นพระอาทิตย์ และมีพระมารดาเป็นพระจันทร์ พระบิดาจึงเป็นตัวแทนแห่งโลกมนุษย์ คือไม่ร้อนแรงเกินไป และไม่หนาวเย็นเกินไป คือจะเป็นสมดุลแห่งโลกมนุษย์ และพระบิดาก็ชอบที่จะช่วยเหลือมนุษย์มากๆ สำหรับทุกคนที่เจ็บป่วย ก็จะมีโอสถทิพย์ที่ให้ดื่มกินเข้าไปแล้ว จะช่วยรักษาโรคได้ทุกชนิด สำหรับทุกคนที่มีความทุกข์ พระบิดาก็จะมอบกายาทิพย์ที่กินเข้าไปแล้ว จะทำให้หายทุกข์ มีความสุข และก็จะมีร่างกายและจิตใจที่สดชื่น หายจากความทุกข์ เพราะว่ากายาทิพย์นั้นก็เป็นร่างกายของพระบิดา เมื่อกินเข้าไปแล้ว ก็จะมีชีวิตดุจดั่งพระบิดานั่นเอง พระบิดาจะมีร่างกาย สีผิว ดุจทองคำที่เปล่งประกาย เพราะว่าได้เชื้อสายมาจากพระมารดา ก็คือพระจันทร์ที่เป็นสีเหลือง สุกสกาวสุกใส และพระบิดาก็จะมีดวงตาสีแดง ซึ่งได้เชื้อสายมาจากพระบิดาของพระบิดา ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ พระบิดาทำเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ แต่ก็มีค่าบูชาพระบิดาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยเหรอคะป้ามาลัย ไหนว่าทำเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ไงล่ะคะ นี่นี่นี่หนูอารี ห้ามพูดจาลบหลู่พระบิดาเด็ดขาดเลยนะ เงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยที่เก็บไปอะนะ ก็เป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่พระบิดาน่ะต้องใช้เลี้ยงดูลูกศิษย์ที่มาช่วยงานของพระบิดานะ ที่เหลือก็เอาไปบริจาคให้ผู้ยากจน ทั้งหมดนั่นแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วนอกจากค่าบูชาพระบิดา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วยังมีค่าอะไรอีกไหมคะ ก็อาจจะมีอีกนิดหน่อย ไม่มากไม่มายอะไรหรอก ไปเถอะ รีบเข้าไปข้างในกันก่อน วันนี้เป็นวันไหว้สาบูชาพระบิดาด้วย คนคงจะมากันเยอะแยะเลย เดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะ หนูอารี แล้วป้ามาลัยก็รีบจูงมือฉันเข้าไปในตำหนักของพระบิดา ที่นี่ฉันเห็นคนหลายคนนั่งกันแบบหมอบกราบอยู่กับพื้นต่อหน้าแท่นเบื้องหน้า ฉันคิดว่าที่นั่นน่าจะเป็นที่ของพระบิดา แต่ฉันก็ยังไม่เห็นใครสักคนที่จะมีผิวกายสีเหลืองทองสุกใสและในตาสีแดงตามที่ป้ามาลัยเล่าเอาไว้ ป้ามาลัยรีบบอกให้ฉันนั่งแบบหมอบกราบตามที่ทุกคนทำกัน และห้ามเงยหน้าขึ้นไปมองเมื่อเวลาที่พระบิดาออกมา ทำไมล่ะคะป้ามาลัย ทำไมถึงมองพระบิดาไม่ได้ ก็เพราะพระบิดาน่ะท่านมีในตาเป็นดวงอาทิตย์ ขืนใครมองนะ มีหวังตาบอดแน่ๆเลยล่ะ หนูอาลี นอกจากนะพระบิดาน่ะท่านจะอนุญาต ฉันงงมาก แต่ก็ได้แต่ก้มหน้า หมอบกราบ ตามที่ป้ามาลัยสั่ง สักพักก็มีเสียงดังขึ้น
จงเรียกข้าว่าพระบิดา แล้วข้าจะพาไปขึ้นสวรรค์
เสียงนั่น หรือว่าจะเป็นพระบิดา มาแล้วเหรอ แอบมองสักหน่อยดีกว่า มองแต่ตัว ไม่มองที่ดวงตา คงไม่ถึงกับตาบอดหรอกมั้ง ฉันค่อยๆหยีตา และเหลือบไปมองที่พระบิดา โอ้โห ตัวเหลืองทองสุกใสจริงๆด้วย แต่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  แต่ว่า นี่น่ะเหรอพระบิดา ทำไมถึงมาเปลือยเปล่าแบบนี้ล่ะ ฉันตกใจมาก รีบหลับตา และก้มหน้าลงเหมือนเดิม ลูกศิษย์ที่อยู่ข้างๆของพระบิดา จัดคิวให้คนที่มาหาพระบิดา เข้าพบพระบิดาทีละคน เพื่อบอกเล่าถึงปัญหา และให้พระบิดาช่วยเหลือ เท่าที่ฉันได้ยิน ทุกคนที่เล่าปัญหา ก็ถูกสั่งให้ไปรับกายาทิพย์และโอสถทิพย์ไปดื่มกินกันทุกคน โดยต้องจ่ายเงินค่าไหว้สาบูชาพระบิดา กันคนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ป้า ป้ามาลัยคะ อย่าเสียงดัง เวลาเนี้ยอยู่ในพิธีไหว้สาบูชาพระบิดานะหนูอารี ห้ามเสียงดังเด็ดขาด ป้า หนูกลับก่อนได้ไหมคะ หนูไม่ได้เตรียมเงินมาค่ะ ไม่ได้นะ ต้องอยู่ทำพิธีให้จบก่อน ตอนนั้นลูกศิษย์คนที่จัดคิวก็เรียกฉันเข้าพบพระบิดาพอดี
เจ้าเป็นอะไรมา
ฉันตกใจและงงงๆ ฉันก็เลยพูดอะไรไม่ออก
เจ้าเป็นอะไรก็พูดมา ไหนเงยหน้าขึ้นมาสิ
ฉันถูกพระบิดาเรียกให้เงยหน้า ฉันกลัว แล้วฉันก็ร้องไห้ออกมา
นั่นแน่ เด็กสาวๆแบบเนี้ย ก็คงไม่มีเรื่องอะไรหรอก
อกหักมาละสิ ไปแอบชอบเขา แล้วเขาไม่ชอบ
หรือว่าโดนแฟนทิ้งมาล่ะ มานี่มา มาใกล้ๆพระบิดานี่ เดี๋ยวพระบิดาจะมอบกายาทิพย์ให้ รับรอง ใช้ครั้งเดียว ใครเห็น ใครรัก ใครหลงเลยล่ะ มา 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 มารับกายาทิพย์จากมือพระบิดานี่มา
ฉันคิดในใจ บ้าไปแล้ว ฉันไม่ได้อกหัก หรือว่าถูกแฟนทิ้งซะหน่อย ฉันมาเพราะว่าแม่ของฉันป่วย และฉันก็คิดว่าพระบิดาจะช่วยได้ แต่นี่อะไร มันหลอกลวงกันชัดๆ ไม่ใช่หรอกเจ้าคะพระบิดา แม่หนูอารีคนเนี้ย ฉันน่ะเป็นคนพามาเองเจ้าค่ะ คือแม่ของหนูอารี เขาป่วยใกล้ตาย หนูอารีก็เลยมาขอรับโอสถทิพย์จากพระบิดานะเจ้าค่ะ
อ้อ อย่างนั้นเองเหรอ ผู้ป่วยไม่ได้มาเอง อย่างนั้นข้าจะถ่ายทอดพลังผ่านให้เธอเป็นตัวกลางไปรักษาแม่ของเธอนะ เอ้า เข้ามาใกล้ๆข้า แล้วอ้าปากกว้างๆ
พระบิดาหันหลังแล้วหย่อนก้นมาใกล้ๆหน้าของฉัน จะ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 ทำอะไรเนี่ย
อ้าปาก แล้วรับโอสถทิพย์ไปให้แม่ของเจ้า
มามามาไม่ ฉันรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีออกมาจากตำหนักของพระบิดาอย่างสุดชีวิต จนฉันวิ่งออกมาเจอพี่อารักษ์ซึ่งกำลังตามหาฉันอยู่ พี่ชายช่วยด้วย
วิ่งหนีอะไรมา
พระพระพระบิดา แล้วพี่อารักษ์ก็เล่าให้ฉันฟังว่า ตำหนักพระบิดาเป็นสำนักร่างทรงที่หลอกลวงชาวบ้าน ว่าจะช่วยเหลือคน โดยจะมีลูกศิษย์เป็นตัวไปล่อลวง คนที่เจ็บป่วย คนที่มีความทุกข์ คนที่มีสภาพจิตใจที่กำลังอ่อนแอ เพื่อมาให้พระบิดาช่วยเหลือ พระบิดาก็จะคิดค่าบูชาและค่ายาที่รักษา โดยโอสถทิพย์ที่นำมารักษานั้น ก็ทำมาจากฉี่และขี้ของพระบิดานั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้เป็นการไปด้วยตัวเองแล้ว อย่างกรณีของฉันที่ไปรับโอสถทิพย์แทนแม่ ก็จะเรียกว่าพิธีกรรมขี้สดจากตูดพระบิดา คือการรับโอสถทิพย์จากแหล่งผลิตโดยตรง และอมหรือคาบเอาไปรักษาคนป่วย เฮ้ย มันวิตฐานขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ชาย
ใช่แล้วล่ะ
แล้วทำไมมันยังหลอกลวงคนได้อยู่ล่ะคะ ทำไมไม่มีตำรวจมาจับล่ะคะ
เพราะความศรัทธาไงล่ะ คนเราเมื่ออ่อนแอ ไม่มีที่พึ่ง หรือว่าเจ็บป่วย ก็อยากจะหาย หรือหมดสิ้นหนทางใดๆ แล้วมีใครสักคน หรือว่ามีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้น ที่จะช่วยเขาได้ คนที่อ่อนแอเหล่านี้ ก็พร้อมจะเชื่อและศรัทธาไงล่ะ ดูอย่างอาลีสิ ทำไมอาลีถึงไปล่ะ
ก็อาลีอยากช่วยให้แม่หายป่วยไง
เอาละนะ ต่อไปอาลีต้องคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ชายถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ